สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะทำการตกปลาจนกว่าผมจะเป็นนักตกปลาอันดับโลก <laughs> ในการปลดล็อกระดับ 3 ของ skill นักตกปลาระดับมือฉมังพร้อมกับการล่าปลาฉลามแบบโคตรบ้าคลั่งจะคลั่งขนาดไหน ไปดูแต่ก่อนอื่นก็ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขั้นตอนแรกเราก็ต้องหาระดับมืออาชีพเพื่อทำการให้เราตกปลาได้แบบง่ายขึ้นกับผู้เล่นเป็นขยองเข้ามาเลยครับน้องๆ <laughs> 5คนนี่มันจุกไปเลยเมื่อเข้ามาในเกมแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะหยุดเราได้วิ่งไปตกปลากันเลยสิครับรออะไรนี่บอกแล้วแต่ต้นเกมเป็นไงล่ะครับส่วนสมาชิกในตี้ก็ไม่เป็นไรครับเขาจะทำการจุดไฟแบบอลังการงานสร้างสุดๆในการขยายไฟแบบไกลโค้งโลกโลกตาแต่เดี๋ยวก่อน เราก็ทำการตกปลาต่อไปแต่เรายังไม่ได้สักตัวมันจะติดตอนไหนวะเนี่ย ติ๊กตัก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 ก็อย่ามาแล้วมั้ง นานมาก เอ้ยได้แล้ว ได้แล้วหนึ่งตัวกินทั้งครอบครัว หลังจากที่เพื่อนของเราได้ขยายอาณาเขตเพิ่มเติมครับสถานที่ตกปลาของเราก็ได้เปลี่ยนไปกับการตกปลาที่จอม1วิติด1ทีเชดตรงนี้ปลามันชุกชุมใช่แล้วครับที่จะมีวงแหวนเวทที่มันอยู่ในน้ำแบบนี้ ไม่ใช่นี่หว่ามันใช่วงแหวนเวทที่ไหน <laughs> อุ้ยเชี่ย เมื่อกี้นี่มันอะไรกันเมื่อกี้นี่น่าจะเป็นปลาตัวใหญ่นะครับทุกคนตอนนี้ skill ของเรานั้นในการตกปลาตัวใหญ่นั้นยังไม่ถึงนะครับเราก็เล่นปลาเล็กไปก่อนดูดิโอ้โหหลอดคือแบบจิ๊ดเดียวอ่ะ <laughs> มันจะเล็กไปไหนเนี่ยความสามารถของเราในตอนนี้มันยังไม่ถึงขั้นยังไงนะครับรอพี่แป๊บเดี๋ยวรอพี่เกิดจะระเบิดยกทีมเชี่ยมันคนละเกมแล้วเราตกปลาได้29วันเราก็ได้ไปเฝ้ารากมะม่วงแบบยกทีม จะมีใครมาชบตูไหมเนี่ยหรือว่าเราจะตายยกตีจริงๆวะ <laughs> ใช่แล้วครับในการตกปลาของเราไม่มีอะไรหยุดเราได้แม้แต่กวางร้าย ตายอย่างงี้แหละ ว่า <laughs> ไอ้เหี้ยหมดตี้ของจริง หมดตี้ของจริงทุกคนเรียบร้อยครับในวันที่29เราก็ได้จบชีวิตลงเริ่มใหม่กับ quest นักตกปลาที่ตกไปแล้ว133ตัวรอบนี้ผมลองงัดปลาที่ยากขึ้นกับปลาขนาด1มิลลิเมตรไอ้จี้มันเล็กไปหรือเปล่าจุบอะจุบอึบอึบมันยากอยู่มันยากอยู่แต่ว่าถ้าเรากดไปเรื่อยๆเราจะเกิดและเซียนตัวนี้ก็ปลามันจะตัวใหญ่ปะโถ นิดเดียวในการตกปลาแต่ละครั้งมันไม่ได้แค่ปลานะสิครับแต่มันได้พัดลมกับวิทยุมาด้วยไอ้จี้ <laughs> มันตกมาไอ้ท่าไหนวะเนี่ยดูดิแม้แต่แผ่นสังกะสีก็ขึ้นมาด้วยครับทุกคนอ๋อผมเริ่มเซียนครับและหลังจากนั้นก็จะมีเพื่อนของผมนั้นทำการโกยทุกอย่างที่ผมตกนั้นเอาไปมัมมัมโอ้มัมมัมแน่เลย ว้าวงานเยอะไหม เกี่ยวได้ทั้งวันนะน้อง <laughs> เอาแล้วว่ะเฮ้ยในช่วงแรกผมเริ่มเกิดแล้วตอนนี้เบ็ดของผมที่อยู่ในมือมันเรืองแสงครับ อัปเกรดขั้นสอง อย่ากัดลิ้นตัวเองเอาจุ๊บฮะเอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยติด ก็ออกมาข้างนอกใช่ไหมระยะเหวี่ยงมันไม่พอ และนี่คือเบ็ดชั้นดีที่ทำการอัปเกรดมาอีกหนึ่งคันเฮ้ยมันตกง่ายอยู่นะ มันตกง่ายนะสองทีคือแบบงัดขึ้นมาเลยครับทุกคนเอาเรื่องจัดและถ้าขั้น3แล้วเนี่ยตึงขนาดไหนครับทุกคน หวานเจี๊ยบดูดิเชี่ยตกง่ายมากหลังจากที่ผมเบื่อการตกปลาผมก็ไปตกเอเลี่ยนสักหน่อยครับ โอ้ยโอ้เชี่ยนี่มันปืน laser gun สุดยอดแห่งอาวุธสังหาร 7K ผมได้มาแล้วแต่ทำไมเพื่อนในตี้ผมน้อยลง เฮ้ยตอนแรกมี5ไม่ใช่เหรอ และความฝันของผมที่จะอัปเดตขั้น3ได้ถึงจุดสุดยอดเรียบร้อยอัปเกรดได้แล้วกวานกุ้งก่อน สรุปดูตกปลาตกกุ้งวะเนี่ยได้แล้วครับทุกคนกระเบ็ดขั้นสุดยอดขั้นที่3น่าจะเป็นขั้นสุดท้ายหรือเปล่ามาครับทุกคนครับนี่เบ็ดที่เรืองแสงอัมพันธ์ พี่ดิม เพิ่มเข้าให้เช็ดผมได้มาแล้วกระเบ็ดขั้นสุดยอดเดี๋ยวมาลองมาดูกันครับว่าจะตึงแค่ไหนกระเบ็ดนี้เอาจู ฮึบตึ๊บ ปุ๊บอ้าวก็2ทีเหมือนกันนี่หว่า มันต่างกันตรงไหนวะเนี่ย <laughs> หรือว่ามันใหญ่ขึ้นหรือเปล่าวะใช่แล้วครับรู้สึกว่าขนาดของหลอดสีเขียวมันจะใหญ่ขึ้น แบบ ผิดหูผิดตา ใหญ่ขึ้นแหละตกง่ายขึ้น ตกง่ายขึ้นครับตกง่าย ตกไวขึ้นไม่ต้องไวดิตกในจุดปลาชุกชุมไวอยู่แล้ว แน่ส่วนปลาที่มันตัวใหญ่นะครับเราก็สามารถเกลียวมันขึ้นมาได้แบบง่ายดายมากๆเชด เอาเรื่องในการตกปลาขึ้นสุดท้ายอันแสนบ้าคลั่งก็จะได้จบชีวิตลง ได้โดนกวางร้ายทำการทำร้ายร่างกายตอนผมตกปลาเฮ้ยขอตัวนี้ก่อนได้ไหมเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยตัวแตก หลังจากนั้นไม่ช้าเพื่อนคนสุดท้ายที่อยู่ในตี้ของผมก็ได้จบชีวิตลง ไปเฝ้าพระอินทร์ด้วยกันยังไงล่ะครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ยกองไฟนี่อัพแบบเบิ่มๆเลยนะใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วเพียงแค่ ตกปลาไปวันๆแล้วเมื่อไหร่จะสร้างหม้อหุงข้าววะเนี่ย สร้างร้องทำไมเนี่ย ผมก็ได้เกิดใหม่ต่างโลกกับการตกปลาเหมือนเดิมครับเมื่อไหร่จะครบ350ตัวสักทีตอนนี้ตกไปวันๆโอ้โห หรือว่ามันนับแค่ปลาอย่างเดียววะ มันนับแบบไอ้เศษเหล็กด้วยไหมเนี่ยใช่เลยครับในการตกปลาของผม ตัวได้เศษเหล็กมาด้วย ต้องแบบจุดปลาชุกชุมจริงประมาณอย่างเงี้ยต้องวิ่งไปหาเว้ยแล้วทำการเกลียวรัวๆครับ ผมก็เลยทำการแหงนหน้าขึ้นไปดูด้านขวามือ เหลือ2คนอีกแล้ว ชีวิตในการตกปลาที่แสนบ้าคลั่งในช่วงต้นเกมก็ทำให้ผมนั้นอัปเกรดเป็นขั้นที่2แบบรวดเร็วในวันที่3ครับแล้วก็ถัดมาในวันที่9ที่ผมกำลังอัปเกรดเป็นขั้นที่3โอ้โหมันต่างกันหลายวันอยู่นะครับเรียบร้อยระดับเบ็ดอันสุดครัวแบบระดับสุดยอดได้ไปแล้วครับในวันที่9แบบเลิศแล้ว ก็ตกกันเลยสิครับรอไรแต่หลังจากนี้เราจะทำการไปตกแบบโชว์เทพจนกว่าเราจะได้ปลาฉลามมาครอบครอง จะตกได้ตอนไหนแหละ <laughs> ในบ่อนี้มันมีเปล่าวะหรือว่าต้องไปบ่อที่โคตรจะไกล ไปหาบ่อที่โคตรแรโคตรไกลโคตรอันตรายที่มันอยู่ดงหมีอยู่ทางโน้นในเขตน่านน้ำที่6 <gasps> มันเป็นน่านน้ำที่6ที่ไหนตกไปก่อนเชี่ยไม่มีจริงทุกคนในเนี้ย ไม่มีอะไรแหละโอ้ยมืดแล้ว วันๆของเราก็กินแค่ปลาต้มน้ำปลาไปก่อนชีวิตติดปลาครับน้อง ในวันที่ 11 ผมก็ได้ออกเดินทางเพื่อจะตามหาน่านน้ำปริศนาที่มันอยู่ไกลแสนไกล ว่ามันจะมีน่านน้ำแบบไหนให้เรานั้นตามหาปลาฉลามกันบ้างอะแต่ตอนนี้เนี่ยวิ่งยังไม่เจอเลยเจอแต่ไมโครเวฟและก็อุปกรณ์อื่นๆ โอ้ยหมีโอ้ยเราจะเว้นไว้ก่อนนะกันนะครับดงเด็กเราจะไม่ช่วยนะฮะเราจะหาน่านน้ำปริศนาก่อนน่านน้ำแห่งความตาย ที่มันอยู่ไกลแสนไกล มันอยู่ตรงไหนกันแล้วเนี่ยเราวิ่งมาดุมๆในเขตที่6แล้วก็ยังไม่เจอเลยครับทุกคน มันอยู่ตรงไหนกันเนี่ย วิ่งไปครับวิ่งไปแบบต่อเนื่องครับจนกว่าเราจะ เจอน่านน้ำแห่งความตาย เฮ้ยไมโครเวฟอีกแล้วให้ตายเถอะเก็บไว้ก่อนนะครับนะของมันต้องมีผมวิ่งมาแบบโคตรหลายวันติดจนมาเจอน่านน้ำปริศนาในเขตที่5ครับ เฮ้ย อะไรกันเนี่ยมันไม่ใช่น่านน้ำแห่งความตาย นี่มันน่านน้ำธรรมดาหรือเปล่าน้ำเค็มเรามาดูกันว่าในนี้มันจะได้ปลาอะไรครับ กับน้ำเค็มที่ผสมน้ำจืด มั่วไปหมดละเฮ้ยโอ้เอ้า อะไรวะเนี่ยอัญมณี <laughs> มันไปอยู่ในน้ำได้ไงตกไปตกมาแบบโคตรนานครับผมก็ได้รู้ว่ามันมีแค่ปลาสีส้มอันนี้ที่มันอยู่ในบ่อนี้ครับทุกคนก็แปลว่าเราต้องไปบ่อที่มันไกลกว่านี้ครับ อ้าวมีแค่นี้จริงดิ <laughs> แปลว่าตรงนี้ไม่ขังเท่าไหร่ โอ้ ไปไล่เปิดกล่องดูดีกว่าครับว่าจะได้อะไรนะฮะในกล่องนี้เฮ้ย เฮ้ยมีแต่ไมโครเวฟอะไรเต็มไปหมดเลยเฮ้ยเช็ดเคของป้องกันบ้านแบบชั้นดีครับ แรงไปเลยแต่นี่หาหน้าน้ำก่อน โอ้โหมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยในเขตสุดท้ายเราก็ต้องเจอหน้าน้ำปริศนาอย่างแน่นอนครับแต่ตอนนี้ก็ต้องโกยเหล็กไปก่อนนะเฮ้ยโดนหมากัดปะโถกลางคืนแล้วชิหายแล้ว <laughs> ชิหายแล้ว วิ่งกลับบ้านก่อนดีไหมเนี่ยในวันที่17การเดินทางของผมก็ได้ประสบความสำเร็จครับผมได้เจอกับน่านน้ำแห่งความตายว้าย นี่แหละใช่เลยเพราะว่าในน้ำมีแต่กระดูกไดโนเสาร์เต็มไปหมดไม่ใช่ไดโนเสาร์ที่ไหนนี่มันกระดูกคนชัดๆ <laughs> กระดูกคนหรือกระดูกปลาวะเนี่ยใช่เลยครับแล้วก็มีเงาปลาฉลามที่มันอยู่ในน้ำแบบนี้เลยก็แปลว่าในนี้เนี่ยของจริงจัดๆเอาเลยครับท่านผู้ชมเราก็มีที่ตกปลาแบบสุดยอดแบบระดับสุดยอด ตกได้ปีไหนเนี่ยใกล้จะมาแล้ว เอมูชา อาจารย์กระสุนปืนไรเฟิล <laughs> มันไม่ใช่ปลาปะโถเดี๋ยวตกใหม่ ต้องมาบ้าง ใช่ไหม <laughs> ฮุบฮุบอาจารย์ตะปาม่วงเชดก็แปลว่า ยิ่งระดับที่โคตรจะไก่เราจะได้ปลาที่โคตรจะแรงขึ้นเช่นปลาม่วงแบบล้วนๆแน่เลยผมเดาตรงเนี้ยน่าจะปลาม่วงแบบล้วน 100% นะฮะคือระดับกลางที่สุดคือม่วงนะครับท่านผู้ชม ผมว่าใช่ ใช่แน่นอน อ่ะเฮ้ย เฮ้ย โอ้ ไอเชีย ตีศูนย์โพไซเดล เฮ้าในหน้าน้ำปริศนานี้มันไม่ได้แค่คุณตกแค่ป่า วัด เครื่องยนต์เก่าใครไปลดความตุยอยู่ในนี้วะเนี่ย <laughs> บิวปกรณ์ช็อปมีบริการ map 99 คืนแล้วตอนนี้บริการขายไอดีไก่เพชรสุดเทพ บริการรับฟาร์มทุกคลาสในเกมแบบสุดถูก Assassin Class Cyborg Class หรือว่าจะเป็นคลาสใหม่ๆหรือจะเป็นเพชรในเกม ก็มีให้หมดแล้วบิวปกรณ์แอป AFK สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง PC และมือถือไม่เปลืองค่าเน็ตไม่เปลืองค่าไฟไม่เปลืองความจำเครื่องตั้ง AFK ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลยเล่นเกมอื่นและกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม AFK ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปและกลางคืนก็ได้คืบคลานเข้ามาในเกมครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะปีนขึ้นต้นไม้ต้นนี้แล้วก็ทำการตกปลาแบบท่ายากเรามาดูกันว่ามันจะตกได้หรือไม่บนต้นไม้โคตรสูงแต่ขึ้นไม่ได้เชื่อมันสูงจริงแหละเอาเชื่อจะ ถ้าเราตกบนต้นไม้ต้นนี้ได้ รับรองว่า เราจะมีปลากินไปตลอดชีวิต มันแหลมสุดๆเดี๋ยวขอลองหน่อยนะครับ ไปละ ฟูเฮ้ยเช็ดเค ตกได้ด้วยทุกคนเอาละครับท่านผู้ชมครับและนี่คือการจกปลาแบบสุดยอดในระดับปรมาจารย์ด้านการตกปลาใช่คุณอยู่ต้นไม้แบบนี้คุณก็ตกปลาได้แบบนี้เราสามารถที่จะตกปลาได้แบบทั้งวันทั้งคืนนะ ได้อะไรมาวะน่ะหินเขียวเหรอ โอ้แม้ว่าจะมีสัตว์ประหลาดร้ายที่จะมาตุยเราในยามค่ำคืนครับเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว พวกเราจอมเบ็ดบนต้นไม้ครับเอ้าแบบนี้ก็แหลมเลยเลยสิครับทุกคน <laughs> หวานเจี๊ยบ ตกไปเลยแบบรัวๆได้อะไรมาดูครับ มันต้องได้แบบของโคตรดีอะทุกคนของที่แบบ คุณไม่คาดคิด ว่ามันจะดีขนาดนี้จนผมก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะไอ้เชี่ยกระสุนปืน <laughs> อะไรกันนี่ และสิ่งที่ตกใจกว่าเดิมนั่นก็คือมันจะมีน้ำวนปริศนาที่ทำให้เรานั้นตกปลาได้แบบรัวๆครับ นี่ไง ตกเสี้ยววิ เช็ดเคแบบนี้ก็หวานเลยครับผมสามารถที่จะตกอยู่ในบ่อนี้แบบยาวๆเฮ้ย เฮ้ยเชี่ยหลอดมันยากขนาดนี้ หรือว่าจะเป็น ฉลามผมว่าใช่แน่นอนนะฉลามมันน่าจะระดับสุดท้ายว้าว โอ้ฉลามจริง ฉลามจริงๆครับทุกคน เช็ดเค เอาละครับท่านผู้ชมครับผมมีที่ปักหลักปักฐานแล้ว ผมจะตกตรงนี้ไปแบบรัวๆจนกว่าผมจะมีปลาแบบมหาศาลมากๆเทสหวานแหละหวานเจี๊ยบ <laughs> แต่สิ่งที่ผมจะต้องเตรียมไปนั่นก็คือ ที่ warp ที่ผมจะตั้ง warp ไว้ตรงนี้แล้วก็ warp ไปถึงบ้านแล้วผมก็ warp ไปเอาอาหารแล้วผมก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดกาลไปเลย เรามาดูกันนะครับว่าเราจะตกปลาได้ตึงแค่ไหนครับทุกคน หวานเจี๊ยบผมก็เริ่มทำการแผนการวาง teleport ไว้ตั้งแต่ที่บ้านแล้วก็เชื่อมกับปลายทางที่ตกปลาแห่งความตายครับผมจะวางไว้ตรงกลางน้ำแบบนี้เลย เละท่อสุด ชาร์จไว้เลยครับโอ้โหและแบบนี้เราสามารถที่จะตกได้ทั้งวันทั้งคืนแบบไม่อดตายกันเลยแหละครับทุกคนเอ้ย มีจุดปริศนาอีกแล้ว ว่าดีครับ จอมไปเลยครับทุกคนตรงนี้เนี่ยวิหนึ่งโอ้ฉลามแน่นอนตรงเนี้ย ว้าวเอาละครับท่านผู้ชมครับแล้ว quest ของเราจะผ่านแบบง่ายดายมากๆเพียงแค่เรานั้นตกปลาฉลามเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เฮ้ย เล็งให้มันดีๆหน่อยพะโถไหลรัวๆเลยเมื่อกี้สมาธิไม่อยู่กับเนื้อกับตัวก็เท่ากับว่าคุณจะตกปลาฉลามไม่ได้ยังไงเลยครับ สมาธินิดนึงโอเค ได้โยแบบนี้แบบรัวๆเป็นไร <laughs> และหลังจากนั้นเราก็ทำการตกปลา ฉลามแบบเบิ่มๆครับแป๊บเดียวเราจะครบ5เราก็แค่ทำการออกเกมแล้วเข้าเกมที่มีเพื่อนอยู่ในเกมถ้าว่าเราสามารถรับ quest ได้เลย นะฮะแต่ครบไปแล้วเปล่าวะ แต่ร้อยกว่าตัวเองนะเฮ้ย ตายเดี๋ยวมันครบไปแล้วแหละตกมาขนาดนี้ โอ้โหรัวๆครับรัวๆรัวๆครับ <laughs> พอคุณรู้สึกว่าคุณตกปลาได้หนำใจแล้วคุณแค่ออกเกมครับผมโอ้โหแล้วกลับเข้าไปในเกมใหม่อีกรอบใช่แล้วครับและตอนนี้มันมีเพื่อนอยู่ในเกมยังไงล่ะครับเท่ากับว่าเราสามารถกลับไปในเกมได้อีกครั้งแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ยพระเจ้า ขาดอีก2ตัวพระโถ <laughs> แล้วขาดอีก2ตัวครับจะครบ350ตัว ไปต่ออีกครับรออะไร เราก็ทำการวาร์ปกลับมาในเกมอีกรอบเพราะว่าการตกปลาอีก3ตัวแบบรัวๆครับเรามาดูกันว่า <laughs> จะเก็บได้ภายในกี่วันกันเชียวและ quest สุดท้ายมันจะยากแค่ไหนครับทุกคนไปดูกัน ถือว่ายากจัดชัวร์ชัวร์ป้าบเรียบร้อยครับทุกคนเราแค่ออกมาแล้วก็ทำการอัปเกรดแต่ทุกคนที่ควรจะช็อกกว่าเดิมนั่นก็คือ quest ระดับ3ครับอ้าวโห เห็นแล้วต้องอึ้งทึ่งเสียวกันเลยทีเดียวดูดิระดับ3นะครับทำให้เราตกปลา500ตัวและก็ตกฉลามอีก15ตัวครับทุกคน โหพระเจ้า โหพระเจ้า350ตัวยังตกโคตรนาน500ตัวจะขนาดไหนวะเนี่ย <laughs> ผมได้ทำการสู้ชีวิตต่อโดยการกลับมาตกปลาอีกครั้งแบบบ้าคลั่งผมได้ตกได้อีก500ตัวพร้อมฉลามอีกเป็นกระตั้ง เรามาดูกันว่าเราจะทำสำเร็จไหม เราต้องใช้กี่วันนะประเด็น <laughs> 500ตัวเลยนะเฮ้ยเพื่อนๆลองเดาดูครับว่ามันต้องใช้กี่วันครับเพื่อทำการตก500ตัวแบบ บ้าคลั่งอ่ะ บ้าคลั่งจริงๆอ่ะ โอ้โหรอก็นานเป็นชาติแล้วอ่ะเราก็ไม่ยอมแพ้ที่จะตกไปเรื่อยๆครับ โอ้โห <laughs> ตกไปเรื่อยๆและ เรื่อยๆ โอ้ว้าวงัดฉลามแบบเบิ่มๆไปเลยแต่จริงๆแล้วฉลามไม่ต้องมารัวก็ได้นะพี่เน้นจำนวนปลาไว้ก่อนตอนนี้โอ้โห เบิ่มๆเลยผมก็ทำการตกปลาไปเรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดกันเลยครับ เฮ้ย ลงเต้า ได้ลงเต้ามามันนับว่าเป็นปลาหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ไม่น่านับมั้ง โอ้ รองเท้าใส่ได้ไหมเนี่ย เฮดของแรใช่ไหมรองเท้า <laughs> ตกต่อไปครับทุกคน อย่ายอมแพ้ไม่ว่าจะ500ตัวครบชาติไหนในการตกปลาของผมผมไม่เว้นแม้แต่ตอนกลางคืนผมก็ยังตกเหมือนเดิมครับโอ้โห ไม่ว่าจะฉลามร้าย หรือว่ามันจะมีสัตว์ร้ายเข้ามาหาผมก็ตกเหมือนเดิมหรือฤดูกาลที่แปรผันเว้ยรู้สึกฉลามเยอะขึ้นนะเนี่ยใช่เลยครับผมได้เตรียมของกินมาอยู่ที่นี่แบบถาวรไปเลยนี่เลยครับผม <laughs> ที่ทำอาหารสำเร็จรูปไม่ใช่มันแค่ปลูกเฉยๆใช่เลยครับคุณก็จะมีของกินแบบ สุดติ่งไปตลอดนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยกบต้องการอาหารในคืนนี้เจ็ดเข้ขึ้นไปก่อนโอ้โหโอ้โหไม่อย่างนั้นคุณจะโดนกบร้ายทำการตุ๋ยคุณตายนะฮะ ไอ้ไม่เป็นไรแล้วตกปลาต่อแล้วครับน้อง <laughs> วันๆของผมตกไปตกมาในวันที่54ผมรู้สึกว่า ปลาผมจะเยอะขึ้นหรือเปล่าวะโอ้ฉลามหลายตัวอยู่นะทุกคนเยอะมากๆไม่เว้นแค่การตกปลาครับที่บ้านเราก็ต้องป้องกันให้แน่นหนาขึ้นด้วยเช่นกันครับนี่ไง <laughs> วางกับดักไว้แบบเบิ่มๆเลยทำให้เพื่อนของเราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับทุกคน โอ้ ฝากดูบ้านด้วยจ้า จุ๊บหมวบในวันที่84ผมก็ได้ทำการนั่งตกปลานอกสถานที่บ้างไอ้ตกตรงนี้ไวดีนะผมคิดว่าเฮ้ยเหมือนการปั๊มปลาเลยนะครับแต่ว่าเมื่อน้ำวนมันหายไปก็ได้ตกช้าลงแบบนี้ ไป <laughs> ตกที่เดิมดีกว่าโอ้โหไก่โคตรเดี๋ยวก่อนเราจะเดินไปทำไมวะในเมื่อเรามีเครื่องวาร์ปทุกคนแล้วโกยอาหารเตรียมไปให้พร้อมแล้วก็วาร์ปปิ้วไปเลยครับทุกคนครับว้าว เชดตกต่อไปเลย <laughs> ทั้งวันทั้งคืนแบบไม่หยุดพักเราจะตกตรงนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเรานั้นจะตุยกันไปข้างหนึ่งจนกว่าเราจะเป็นปรมาจารย์นักตกปลามืออาชีพและมือฉมังสุดๆเดี๋ยวดูเราจะตกปลาฉลามแบบว่าเสี้ยววินาทีครับแต่ฉลามไม่ออกว่ะ โอ้โหจะโชว์สักหน่อยให้ตายเลยตอนนี้เริ่มเซียนครับทุกคน ไหนวะฉลามยังไม่มา ฉลามยังไม่มามีแต่ปลาม่วงล้วนๆแม้ว่าจะเป็นท่ายากบนต้นไม้ผมก็ตกหมดไม่สนลูกใครอะครับน้องทั้งวันทั้งคืนเป็นไรเรามาดูกันว่าเราต้องตกถึงกี่วันกว่าเราจะได้500ตัวแบบเบิ่มๆและตัวจะนับยังไงล่ะวะเนี่ย500ตัวเนี่ยต้องออกไปดูอะครับน้อง <laughs> โอ้ ไม่ใช่อัญมณีแห่งป่านี่มันนับไหมเนี่ยในวันที่98ผมรู้สึกว่า ป่านั้นมันจะเยอะมากเลย <laughs> เก่าอาวุธสังหารที่ผมจะต้องกลับไปที่ป้องกันบ้านด้วยนะครับเพราะว่ามันเริ่มไม่บุกแล้วนี่ไงนี่นี่นี่แทงไปเลยเราได้เอาตีศูนย์ไปแทงตูดลัทธิแบบเบิ่มๆเป็นไงเท่ไหม เท่ไหมโอ้โหมันไม่มีพลังพิเศษเลยเด้อนึกว่าฟาดแล้วแบบน้ำแตกกระจุยอะไรเงี้ยแทงแบบแชะน้ำกระจาย นะฮะถือว่าคนละเรื่อง <laughs> ชอบปะชื่อปืบปืบแรงไหมผมคิดว่ามันก็แรงดีอะครับน้องใช่ไหมแต่คิดว่าลูกตุ้มแรงกว่าแบบบัวเดียวหัวแตกนะครับทุกคน <laughs> มาเลยมาเลยเฮ้ยงัดกับลูกตุ้มในตัวเกือบแตกให้ตายเถอะมันแรงขึ้นไหม ไม่รู้อ่ะคุณคิดว่าให้คะแนนนะครับระดับตีศูนย์คือความแรงเท่าไหร่กันเชียว <laughs> นี่ไงนี่นี่ วู้เอาเรื่อง
2,000 years later.
ผมได้ตกปลาถึงวันที่428ใช่แล้วครับผมได้ออกเกมไปแล้วและผมก็กลับเข้ามาในเกมไม่ได้อีกเลย ใช่ทำไมกันนี่หรือว่าวันมันเกินแบบ99วันไปแล้วทำให้เรานั้นออกเกมและกลับมาไม่ได้วะเกี่ยวหรือเปล่าวะน้องผมไม่รู้ระบบเกมนี้จริงครับ ใช่แล้วครับผมได้ออกเกมไปดูแต้มปลาของผมเว้ยว่าได้เท่าไหร่ครับผมว่ากลับเข้ามาในเกมไม่ได้อีกเลยฮะและนี่คือกองปลาที่ผมนั้นตกมาถึง434วันครับทุกคน เชี่ย เยอะไหม เยอะจะจัดทุกคนนะฮะ แต่ <laughs> ผมซึมเศร้าที่ผมกลับมาในเกมไม่ได้อีกแล้วเนี่ย โอ้โห เป็นล้านอะหรือแบบตีศูนย์นี่คือแบบเยอะมากทุกคนโคตรเบิ่มแต่สุดท้ายที่เจ้าคุณจะพลิกกว่าเดิมเพราะว่ามันไม่ครบ500ตัวทุกคน440อีก60ตัวเท่านั้นอ่ะ อีก60ตัว <laughs> ผมได้ทำการยกกองทัพ5คนและกลับไปตกปลาใหม่อีกรอบหนึ่งครับผมจะตกปลาแบบไม่สนอะไรทั้งสิ้น ใช่ผมจะตกแต่ปลาให้มันครบทั้ง60ตัวแบบรวดแล้ว โอ้ตูเล่นตั้งแต่เช้ายันกี่โมงวะเนี่ยโอ้โหประมาณเกือบเที่ยงคืนนะครับทุกคนมันนานมากทุกคนครับ ตอนนี้ผมแทบจะเป็นลมจับกันเลยทีเดียวตอนนี้ถ้าผมไม่ตัดข้ามแบบโคตรนานคลิปนี้อาจจะยาวนานถึง80ล้านชั่วโมงก็เป็นได้นะครับทำให้คนดูนั้นแทบจะเป็นลมกันเลยทีเดียว หมายถึงคนเล่นเนี่ยจะเป็นลมแหละเข้าเกมมาสักพักก็จะเหลือ4คนแบบอุ่นใจเดี๋ยวนะหายไปไหนอีกหนึ่งเนี่ย และสักพักก็จะเหลือแค่3และ2น้อยลงมาเรื่อยๆอ้าวเฮ้ยแต่ผมก็ไม่สนอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะผมจะไปตกปลาให้ครบ60ตัว จัดไปเลยและสักพักคนสุดท้ายก็ได้ออกเกมมาในที่สุดครับ เหลือตูคนเดียวใช่ตูก็ไม่สนอะไรทั้งนั้นน่ะตูก็ตกปลาต่อไป ใช่แล้วครับผมจะงัดให้ถึง60ตัวครับและไฟเฟยดับนั่นแหละไม่สนเว้ยเฮ้ย ดูกว่าฆาตกรรมขออีกตัวหนึ่งไม่ได้เลยและในที่สุด การพยายามสุดบ้าคลั่งของผมก็ได้อัพเป็นระดับ3ของมือโปรระดับตกปลาขั้นเทพ โอ้โหส่วน skill นั้นน่ะเหรอทำให้เรานั้นเกี่ยวเบ็ดได้เร็วขึ้น และ หย่อนเบ็ดได้ไวขึ้น ดูดัน และโคตรไวครับ ว้าวและนี่เลยครับ คือนักตกปลาขั้น3แบบมือฉมัง โอ้โหนานมากคลิปนี้ <laughs> นานสุดๆโอ้โหแต่ก็ยังเหลือสิ่งที่ผมต้องทำอยู่ นั่นก็คือการล่าปลา2ตัวสุดท้ายที่จะทำให้ครบทั้ง9ปลา ในบอร์ดนี้ เฮ้ย2ตัวสุดท้ายน่าจะทานน้ำแข็งครับทุกคนครับแต่ตอนนี้เนี่ยกวางร้ายจะตุ๋ยผมอีกแล้ว <laughs> รอพี่แป๊บเดี๋ยวพี่ไปผมก็ได้เดินหน้าไปทานน้ำแข็งกับทวีปขั้วโลกเหนือที่สุดแสนจะหนาวเหน็บเย็นไข่มาแล้วโอ้ ผมจะบุกเข้าไปเลยมันไม่สนอะไรทั้งสิ้นเสื้อกันหนาวก็ไม่ใส่เว้ยเฮ้ยข้างหน้ามีอสูรร้ายจัดไปเลยปะเปาะปะอสูรร้ายนี่ <laughs> มันหมาชิวาว่าชัดๆ โอ้โหไม่ดับขนให้ผมสักหน่อยล่ะเสียใจแล้วเนี่ย <laughs> และนี่คือแหล่งตกปลาระดับสุดท้าย อีก2ตัวสุดท้ายที่ผมจะต้องตกให้ได้ เย่ตรงนี้เลยครับทุกคนครับ นี่เลยจำเขาให้เรามาดูกันครับ ว่าปลา2ตัวสุดท้ายผมจะได้ล่ามันตอนไหนอ่ะ มันไม่มีวงแหวนเวทนะตอนนี้ ต้องตกแบบนานเท่านั้นน่ะมาจัดไปโอ้ได้แล้วครับตัวหนึ่ง โอ้มันก็ต้องง่ายได้อยู่แล้วมันคือระดับโคตรกากครับอยู่ในนี้นะครับ1ตัวครับและยังเหลือปลาไหลไฟฟ้าตัวสุดท้ายที่เราจะเกี่ยวได้ตอนไหนอีกตัวหนึ่ง ไหลวะน่ะเฮ้ย ไม่เอาพัดลมนะเขาปลาไหลไฟฟ้าตัวสุดท้ายจบเลยจบคลิปนะครับทุกคนนานมากตอนนี้ <laughs> ตะคริวกินตูดแล้วเออดังตกปลาแทบจะเป็นแผลกดทับนะครับทุกคน500ตัวพระเจ้า <laughs> ทุกคนใช้กี่ชั่วโมงกันบ้างครับ โจมตีแคมป์ไฟปล่อยแม่มนะฮะไม่สนอีกแล้วครับ เราจะเป็นนักล่าปลามือฉมัง เฮ้ย อะไรวะน่ะวิทยุ <laughs> โอ้โห วิทยุมันตามหลอกหลอนผมถึงนี่เลยเหรอ นี่ตกไปเลยอ้าว โอ้โหวิทยุเบิ้ลสอง โอ้ไปแอบก่อนตอนนี้ และก็ตัดมากับเช้าวันสดใสอีกวันหนึ่งครับที่ผมไม่ยอมแพ้ ที่จะได้ปลาไหลไฟฟ้ามาครอบครองมันคือปลาไหลปะวะหรือปลาอะไรวะ <laughs> ปลาไหลแหละนะ โอ้โหนานมากทุกคนไอ้ ไม่เอานะวิทยุอ่ะ โอ้ไม่ไหวแล้วเอาอย่างอื่นมาเถอะผมขี้เกียจตกแล้วเนี่ย ขี้ <laughs> เกียจตกแล้วตอนนี้มันทรมานมากทุกคนมาเอาดิเอาดิโอ้โห ปลาไหลอยู่ไหนวะผมตกมาแล้ว3วัน3คืนอ่ะไม่ใช่วันเดียววันที่2วัน2วันนะฮะก็ยังไม่ได้เลยปลาไหลอ่ะเดี๋ยวไปไหนเนี่ยปลาไหลเปล่าปลาไหลหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ปลาไหลหน่อยฮะน้อง <laughs> ขี้เกียจตกแล้ว พี่จะวางมือจากนักตกปลามือฉมังแล้วไปเล่นอย่างอื่นแทนแล้วไม่ไหวโอ้ ได้แล้วโอ้โห achievement สำเร็จเลยครับทุกคนครับ ได้มาแล้วฮะ กับปลาไหลปริศนาครับ แต่จอมไปอีกตัวหนึ่งอ่ะขออีกตัวนึงได้ไหมติดปะ จะปลาไหลเบิ้ลสองมา เช็ดปลาไหลเบิ้ลสองมาทุกคน หวานเจี๊ยบเอาละครับทุกคนครับ และระดับนี้บอร์ดเราก็ครบทุกตัวแล้วแหละนะฮะ <laughs> แซ่บๆเลยกินปลาไหลแบบสดๆ โอ้และจังหวะนี้แหละครับการตกปลามือสมังของผมก็ได้จบลงครับกับบอร์ดที่ครบทุกสายพันธุ์ ว้าว ไม่ได้ยากเลยบอร์ดเนี่ยยาก500ตัวมากกว่า และในที่สุดครับผมก็ได้ปลด achievement ทั้งหมด ที่มันอยู่ในอัปเดตนี้ แบบเป็นนักตกปลาอันดับหนึ่งของโลกไปเลยครับ อันดับหนึ่งของโลกหรือเปล่าวะ ตกทั้ง500ตัวที่กูแทบจะกรีดไอ้เสิร์ชนานจัดๆเลยตอนเนี้ยโอ้โห What? What the fuck?